โอเคครับก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ อาจจะนอกเรื่องนะครับ วิธีการทำอ้อยหน่อยแต่ว่าก็จะอยู่กับอ้อยเหมือนเดิมนะครับ พอดี <coughs> เขาเรียกอะไรครับแม่บ้าน นะ ดูแล้วนะครับหรือว่าการที่ได้คุยกันปรึกษากันนะ และก็ดูแนวทางการใช้ชีวิตนะครับ <coughs> แม่บ้านเนี่ยชอบอาชีพค้าขาย <coughs> ให้ความสำคัญกับ รายได้ประจำวันนะครับมาก นะครับบางจุดมันเลยมองข้าม อาชีพ ที่เป็นใช้เงินทุนแล้วก็ใช้ระยะเวลานะครับเป็นปี เอาไม่เป็นไรครับ เราก็ ไม่ว่ากันเดี๋ยวผมก็ จัดแจงนะครับแล้วก็เตรียม นะครับอาชีพไว้ให้ต่อยอดแล้วกันนะใน เขาเรียกอะไรในการสร้างรายได้รายวันนะหลังจาก ได้ทำ ป่าบัวอ่าป่าบัวก็ถือว่า พอได้นะครับโอเคก็พอได้แต่ว่าบัวนี่ก็จะเป็น พืชที่ ให้ตามฤดูกาลนะไม่ได้ตลอดทั้งปีนะแต่อาชีพนี้ น่าจะตลอดทั้งปีนะครับถ้าเรามีวัตถุดิบอ่ะมาดูกันครับว่าคืออะไรไป โอ้ก่อนจะเข้าไปนะครับก็มาดูแปลงนา ปีนี้สวยครับข้าวเกิดดี นะ ทุกไห่ทุกแปลงนะครับเกิดดีจัดเลย พอดีฝนดีด้วยครับ ฝน ข้าวเลยเกิดดีแล้วก็ หนาตาหญ้าก็พอดียังไม่ขึ้นนะเอาเดี๋ยวมาพูดเรื่องอาชีพที่ผมเตรียมไว้ให้แม่บ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ มันก็วนอยู่กับอ้อยนี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้อย ที่ผมแปลงไว้หรือว่าเตรียมไว้นะสำหรับ แม่บ้านที่ชอบหาเงินรายวันมากกว่านะครับก็จะจัดแจงไว้ให้ ตั้งแต่ผม ดูก็แกก็จะชอบทางนั้นมากกว่าอ่ะไม่ว่ากันเนาะอันนี้ก็จะเป็นสุพรรณห้าสิบนะครับ อันนี้จะปลูก ถัดลงมาจากอ้อยโรงงานนะก็แถวนี้ก็อยู่สองแถวตัวนี้น่าจะเป็นปลูกทำพันธุ์นะครับเอาไปทำพันธุ์เอาไว้ โอ้ยลิ้นพันกันเอาไว้ทำพันธุ์นะครับเดี๋ยวให้เขาสูงจาก เมตรนะครับหรือเมตรห้าสิบ เราค่อยมาตัดแล้วก็ไปขยายพันธุ์ต่อนะ อ่ะ ก็นี่นะครับที่ผมพูดคืออาชีพ สร้างรายได้รายวันเนาะ ก็จะเปิดตัวน่าจะปีใหม่นะครับเดี๋ยวหา จุดลง จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะ เดี๋ยวเรามาดูสวนที่เรา เตรียมไว้นะครับสำหรับ ตัวที่จะนำไปแปรรูปนะครับเป็นน้ำคั้นนะ เนี่ยครับนี่ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำเหมือนกัน โอเค อันนี้รับรองครับ ปลอดยาฆ่าหญ้าแน่นอนนะครับ สำหรับอ้อยคั้นน้ำ ของบ่าวส่า อ่าอันนี้ก็จะเริ่มเข้ามาจัดการแล้วนะครับเริ่มมาสางใบ ดูแลรักษา เป็น ช่วงๆนะครับนี่ก็เริ่มจะสางใบบ้างแล้ว ไม่สางไม่ได้ครับอ้อยพันธุ์นี้ ต้องสางไว้แต่เนิ่นๆนะ เพราะลำต้นแก ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ แล้วก็รักษาโรคไปในตัวนี่คร่าวๆครับก็จะเริ่มเข้ามาสางใบดูแลเนาะ ก็จะมีนะครับใบ ขาว ปนมาบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวอย่าลืมพูดถึงใบขาวเดี๋ยวผมจะพามาเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับการแก้ปัญหาใบขาว สำหรับแปลงอ้อยที่ว่าจะเตรียมทำพันธุ์นะ ผมลองมาแล้ว น่าจะ หลายปีนะครับ สังเกตดูนะครับการแก้ปัญหาใบขาว ด้วยสูตรที่ผมทำเนี่ยถือว่าโอเคนะต่อให้มันมีในแปลงนะครับเวลาเอามาปลูกเนี่ย จำนวนที่เขาเกิดเป็นใบขาวเนี่ยก็ยังน้อยนะครับไม่เหมือนแปลงที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะอ่ะโอเคเข้าเรื่องครับ นี่คือลักษณะคร่าวๆนะครับของแปลงอ้อยสุพรรณห้าสิบ เตรียมเปิดตัวนะครับปีใหม่ เปิดปีใหม่เลยครับ ไม่ต้อง พูดมากนะตั้งเป้าไปเปิดปีใหม่ตอนนี้ก็จะเร่ง สางใบนะครับสางใบแล้วก็ ดูโรคนะรักษาไม่ให้มีแมงนะครับมาเจาะลำต้นนะ นี่แหละครับอีกอาชีพหนึ่งน่าจะตอบโจทย์เหมือนกันนะเพราะว่าบริเวณแถว ที่ผมอยู่เนี่ย อ้อยคั้นน้ำจะไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยมีหรือไม่มีเลยนะครับ แต่ก่อนผมเคยทำก็มีแต่ คนละแวกอื่นนะครับเข้ามาซื้อ นะแต่ว่าปีนี้ก็จะ ทำเองนะครับในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ นะครับแล้วก็ใกล้เคียงนะเท่าที่ผมดูการตลาด ยังไม่มีนะครับ จะเป็นยังไงนะฝากติดตามผลงาน นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่ายังไงครับ การทำพืชเศรษฐกิจบางทีมันก็ เหมือนที่เรารู้นะเหมือนที่เราเห็นทุกวันนี้มันเป็นยังไงครับ เริ่มจะแย่ขึ้นทุกอย่าง นะเราก็ต้องแปลงสิ่งที่เรากำหนดราคาเองได้นะครับ แล้วก็จำนวนคู่แข่งไม่มากนะ อ่ะจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับเรื่องการทำ อ้อยคั้นน้ำเพื่อสร้างรายได้ประจำวันอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ส่งท้ายด้วย ข้าวนาปลีนะครับสวยๆ อ่ะสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ บ่าวส่าด้วย สวัสดีครับ